รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เย้ รายการลุยขอบสนามกับพี่เชากลับมาเจอกันอีกแล้วครับในช่วงเวลา 10:30 น.นะครับหน้าจอช่อง T Sports Channel การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับส่งเสริมให้ประชาชนเล่นกีฬาทุกหมวดหมู่นะครับเพื่อสุขภาพและความเป็นเลิศนะครับวันนี้พี่เชานะครับไปนั่งพูดคุยกับนายกสมาคมภาคตะวันออกนะครับในการฝึกให้กับผู้พิการมีอาชีพกันครับไปที่จังหวัดชลบุรีครับ
ถึงแม้ชื่อเราจะเป็นคนพิการภาคตะวันออกนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำเฉพาะภาคตะวันออกเราทำในเกือบจะทุกพื้นที่ในประเทศไทย รวมถึง 3 จังหวัดชายแดนใต้ แต่สงขลายะลาปัตตานี ก็นราธิวาสเราไม่ลงไปเราให้เขาขึ้นมาหาเรา
<laughs> ทีนี้เราย้อนกลับไปพี่ณรงค์เป็นใครอย่างไรตอนเด็กน้อยเป็นอย่างไรบ้างพี่เล่าให้น้องฟังหน่อย
ตอนเด็กน้อยชีวิตมันเหมือนละครมากนะพี่เชาวนะชีวิตก็คือเป็นลูกอีสานเป็นลูกชาวนาเป็นคนพิการโปลิโอ เรียนหนังสือจบแค่ป.6 นะครับก็ ไม่มีบ้านไม่มีรายได้ไม่มีเงินส่งละแล้วเราเองก็เดินไม่ได้นะครับช่วงแรกๆก็ คลานไปโรงเรียน คลานนะเพื่อเขาเดินถนนเนี่ยเราก็คลานไปโรงเรียน จนอยู่ป.4 พ่อป.2 มั้งพ่อถึงได้ทำไปเอาไม้ในป่ามาทำเป็นไม้ค้ำยันพอได้กระเพกกระเพกไปโรงเรียนได้ จนป.4 พ่อถึงหารถโจกให้ได้นะครับหลังจากนั้นก็เรียนจนจบ พอจบปุ๊บก็หาที่ฝึกอาชีพ รู้จะหาที่ไหน
ตอนนั้นเป็นเด็กน้อยจังหวัดไหนครับ
สกลนครอำเภอสว่างแดนดินตำบลบ้านถ่อนไฟฟ้าเพิ่งเข้าตอนผม
อ๋อ
เรียนอยู่ป.2 ป.3 แล้วมั้งครับ
เข้ามาอยู่กรุงเทพนี่คือ
อยากฝึกอาชีพ
อ๋อ
เป้าหมายคือเมื่อโตขึ้นต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อนก็แบบคนนั้นคนแก่คนเฒ่าก็บอกโตขึ้นมึงก็ต้องไปขอทานนะไปอย่างนั้นนะซึ่งเราฟังกรอกหูเราตลอดเวลาเราไม่อยากเป็นอย่างนั้น ก็หาที่ฝึกอาชีพจนเสาะแสวงหาจนรู้ว่าที่ โรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่พัทยาเขาเปิดรับสมัครช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็มีจิตใจอยากฝึกอาชีพเต็มเปี่ยมแหละดันด้นเขียนจดหมายมาสมัครเขาตอบรับกลับไป
อ๋อ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับพี่
ตอนนั้นเหรอตอนนั้นอายุ 17 18 ก็มาสอบแล้วก็ได้เรียนเป็นช่างซ่อม เครื่องใช้ไฟฟ้าที่โรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่พัทยา
อืม
นะฮะเสร็จแล้วก็เรียนไปได้พักหนึ่งด้วยตัวเองเป็นคนที่แบบ เป็นคน ต้องบอกว่าตัวเองมีพรสวรรค์เรื่องของเป็นนักแสวงหาอยู่ในตัวเขานะ
อยู่มหาไทยกี่ปีพี่
อยู่มหาไทยได้ จริงๆหลักสูตรผม1 ปี แต่เรียนไปสักครึ่งเทอมก็มีการ ให้ไปทำ เขาเรียกว่าอะไรไป อะไรนะ ศัลยกรรม แต่เดิมขาผมจะงออย่างนี้
อืมอืม
งออย่างนี้มันไม่ดี ก็มีสปอนเซอร์มาให้ไปผ่าตัดที่เลือดศิลป์ผ่าตัด ทำให้ขายืดออกอย่างนี้ได้เหมือนปัจจุบันเนี้ย
อืม ครับ
นะครับขาผมก็ตรงขึ้น แล้วก็กลับมาเรียนใหม่พอกลับมาเรียนมหาไทยใหม่เนี่ย เขาก็มีการเปิดแผนกหนึ่งเพิ่มแผนกหนึ่ง
อืม
ก็คือแผนกซ่อมคอมพิวเตอร์ เราเองเนี่ยก็ ช่วงที่เรียนเนี่ยเราก็ไปมองดูเราไปดูเพื่อนรุ่นพี่ซ่อมนั่งคลุกอยู่กับพื้นเพราะเป็นคนพิการยกทีวียกเครื่องเสียงขึ้นโต๊ะไม่ได้
อืม
ก็นั่งคลุกอยู่กับพื้นดำมอมแมมอยู่อย่างนั้นนะครับทำไมเด็กคอมพิวเตอร์เขาดูดีเขาใส่ชุดเสื้อแขนยาวเสื้อเชิ้ตดูแล้วมันดูสะอาดตาทำงานในห้องแอร์ก็เริ่มจุดประกายว่าฉันไม่อยากเป็นแบบนี้
อืม
จึงตัดสินใจไปเรียนซ่อมคอมพิวเตอร์เพราะเราเรียนคอมไม่ได้เพราะคอมเขารับม .3 จบมาก็ไปเป็นลูกจ้างอยู่กรุงเทพ
อืม
ไปอยู่แหลมฉบัง จนสุดท้ายมหาไถ่เขาประกาศรับสมัคร ครู หรืออาจารย์มาเป็นอาจารย์สอนซ่อมคอมพิวเตอร์ก็มาสมัครนะครับ
อื
จนสุดท้ายก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นอาจารย์สอนที่
ม
มหาไถ่ ตอนนั้นเราเงินเดือน 4,000 กว่าบาท
อืม
มันอยู่ไม่ได้หรอก
ครับ
เริ่มทำงานนอกเริ่มสอนคอมด้านนอกเริ่มประกอบคอมพิวเตอร์ขายด้านนอกจนสุดท้ายก็ออกมา เปิดร้านคอมพิวเตอร์เอง
ที่ไหนครับพี่
เปิดในพัทยานะครับ
อ๋อ
สุดท้ายก็ชีวิตก็เจอ
เปิดร้านเนี่ยคือเป็นการขาย
เปิด
จำหน่ายซ่อม
บริษัทขายเลยครับ
ขายเลย
ขายเลย
อื
นะฮะ
ม
ขายสอนซ่อมวางระบบ
อืม
แต่ว่าไปเจอฟองสบู่ปี
อืม
40 ต้องบอกตอนนั้นชีวิตล้มละลาย ชีวิตล้มละลายเลยฮะออก บริษัทปิดไม่มีที่อยู่ต้องอาศัยนอนบนรถอาบน้ำในปั๊มกินข้าวอดมื้อกินมื้อเลยแหละช่วงนั้น นะครับ
เท่ากับร้านเนี่ยหายไปเลย
หายไปเลย
อยู่กี่ปีพี่อยู่กับฟองสบู่ตรงนั้นอะ
อยู่มาสักปีกว่าๆกลับบ้านได้ไหมกลับได้เราไปหาลูกศิษย์ได้ไหมได้อยู่แต่เราเป็นอาจารย์เขาไงเราสอนเขาให้เขามีอาชีพเราขับรถวนลูกน้องเราลูกน้องเราเปิดร้านเปิดร่องเปิดร้านเปิดรวงมันอยู่ได้ แต่เรา ใช้ว่าก้าว เร็วไปหน่อย เจอฝรั่งคนหนึ่งฝรั่งก็บอกว่าอยู่ทำแบบนี้สิ อยู่ลงโฆษณาในหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษ รับซ่อมคอมพิวเตอร์ expert คอมพิวเตอร์ ชั่วโมงละ500แล้วก็บอกฝรั่งว่ามันจะมีคน จ้างเหรอเขาบอกว่าต่างประเทศเขาจ้างกันเป็นชั่วโมง เขาไม่จ้างกันเป็นวัน เราก็ไปเปิดลงโฆษณาพอตอนนั้นชีวิตเริ่มกลับมาบูมอีกครั้งเราหาเงินได้วันละหลายหมื่นเลยนะ ซ่อมคอมพิวเตอร์ลงโปรแกรม Windows กว่าจะเสร็จก็3 ชั่วโมงอ่ะ 1,500แล้ววันหนึ่งไป3 เจ้าก็ 4,000 5,000 แล้วอ่ะขายอะไรอีกล่ะ โอ้โหวันนั้นชีวิตกลับมา รุ่งโรจน์อีกครั้งหนึ่ง อยู่ได้เลย เมื่อมีร้านคอมมาเปิดแล้วเนี่ย อะไรเราเปิดไม่ได้เพราะฝรั่งมันก็เข้าสู่ shop ใหญ่หมดแล้วก็ซาไปแล้วก็เอาเงินไปข้อหนึ่งไปเปิดฟาร์มเห็ด ไปทำฟาร์มเห็ด
อยู่ตรงไหนพี่ในพัทยาเหมือนกัน
ในพัทยาในหนองปรือ เปิดทำฟาร์มเห็ดฟางเอ๊ะเราเป็นอาชีพบริการมามากแล้วเราอยากเป็นผู้ผลิตบ้าง เรา
คือเห็ดนี่เราต้องเรียนรู้ไหมหรือไม่
เรียนรู้ครับ
เรียนรู้เหมือนกัน
ก็ขับรถเปิดในคอมพิวเตอร์สมัยนั้นเน็ต Google มันยังไม่ได้มีแบบนี้ ถามผู้รู้โทรหาคนนั้นคนนี้ก็ไปเรียนที่สิงห์บุรีเขาว่าฟาร์มเห็ดที่ไหนดีที่ไหนดังสูตรไหนมี ที่ชลบุรีขายเชื้อแล้วก็ไปทำเอามาทำเล่าโอ้โหทำแล้วก็เจออุปสรรคของเราน้อย ทำโรงเดียวหมดเรามา100 กิโลเราไม่มีที่ขาย เห็ดฟางนะ สมัยราคาส่ง80 บาทนะแพงนะเห็ดฟางตอนนี้ยังแพงอยู่ ปรากฏว่าไม่มีที่ขายเพราะของเราน้อย ไปหาร้านคนซื้อบอกผม ซื้อคุณไม่ได้เห็ดคุณสวย ใหม่สดแต่เราสั่งเจ้าประจำไม่แล้วถ้าหากเราไม่เอาเจ้าประจำ หากคุณไม่มีของให้เราเราจะ ไม่มีของไปขาย จึงตัดสินใจกู้เงินรูดบ่งรูดบัตรทุกอย่างที่ มี ลงทุนอีก16โรงเรือนกะว่าแบบเห็ดออกทุกวันปุ๊บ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 
เพื่อให้ทันในการส่ง
ใช่แล้ว หลังจากเราขายเองแล้วเราขายส่งเราขายโลละ80ไปขายข้างนอกเราขายได้โล120 150เห็ดสวยๆเราก็ไปซื้อตลาดไปเซ้งตลาดต่อ เพื่อที่จะได้ขายเห็ดในราคา ปลีกเลย
อื
ทำขนม
ม
ขายปลีกขายผักนะครับแต่สุดท้ายก็
เท่ากับว่าเห็ด16โรงเรือนนี่ก็ต้องมีคนงาน
ต้องเป็นคนงาน
กี่คน
6 คน
ที่เราจะต้องจ้างเป็นอัตราเงินเดือนนี่นะ
ใช่ครับใช่ครับทั้งทุกกระบวนการเราทำเองไม่ได้สักอย่าง
อืม
กลางวันเราให้คนงานก็คือพี่น้องเราดูแล
อืม
กลางคืนเราก็ต้องเข้าบ้านพักแต่กลางวันเนี่ยเราแค่ดูแป๊บๆเพราะเราดูไม่ได้เราก็ต้องไปนั่งซ่อมคอมไปเป็นนายหน้าขายที่ขายอะไรเงินทั้งหมดก็กลับมาลงตรงนี้ปรากฏว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้ทำเอง
อืม
เราคุมไม่ได้
อืม
ก็ต้องปิดตัวไป
คือปิดตัวโรงเรือน16โรงเรือนนี่นะ
ใช่ครับ16โรงเรียนแล้วก็ยังมีโรงเรียนหนนางฟ้าอีกรวมแล้ว32โรงเรียนนะครับ
โอ้โห
พื้นที่3ไร่
อืม
ฟาร์มใหญ่ที่สุดตอนนี้คือฟาร์มผมอะในพัทยา
อืมจากโรงเห็ดไปอะไร
จากโรงเห็ด เคว้งไม่รู้ทำอะไรดี
เอาเงียบเลยชีวิตเงียบแล้ว
ชีวิตเงียบเอ๊ะเห็นเคยตอนนั้นเขามาเป็นเพื่อนเรียนจบมหาลัยด้วยกันเขาไปเคยไปเพาะพันธุ์สุนัขขาย แล้วก็ไปลองซื้อมาดูซิลงทุนกับเพื่อนคนละตัว ซื้อเอามาเลี้ยงปั๊บ เยอรมันเชฟเพิร์ดอัลเชียนเอ้ามา
ตอนนั้นเป็นคนรักหมาไหม ตอนนั้นอะตอนหลังจากที่โรงเห็ด ล่มไปแล้วจะมาเลี้ยงหมารู้สึกรักหมาไหม
ไม่ถึงรักแต่ก็ไม่รังเกียจ
ต้องมาศึกษาไหม
ศึกษา
อ๋อ
ต้องพันธุ์นี้นะเพราะขายได้เป็นพันธุ์ที่เชื่องน่ารักเลี้ยงแล้วขายง่าย
อืมอืมอืม
รักส่วนหนึ่งแต่ไม่ถึงขั้นรักมาก lover อะไรอย่างนี้ก็คือมองเป็นธุรกิจ
อืม อืมอืม กี่ปีทำเลี้ยงน้องหมาเนี่ย
เดี๋ยวอยู่ปีกว่าครับปีกว่ากะว่าจะทำแต่เราศึกษาแล้วมันไม่ใช่เราแล้ว
ไม่ใช่แล้ว
อะไรที่เราทำไม่ได้ไง
หมามา อืม
ย้อนกลับไปเรื่องฟาร์มเห็ดอะไรที่เราทำไม่ได้
มันก็ต้องไปตามการ
มัน เคยมีคนบอกว่าเคยหลายคนบอกผมว่าถ้าฉันทำธุรกิจแล้วฉันไม่สามารถคุมมันได้ฉันไม่ทำ
อืม
เรามันดื้อไงอาจารย์ที่มหาไถ่ก็มาชวนเฮ้ยไปเข้าวงการคนพิการไหมผมถามมันมีอะไรดีของคนพิการเพราะเราออกมาแล้วไงบอกเฮ้ยตอนนี้เขามีการตั้งสมาคมเขามีการรวมกลุ่มกันเป็นสมาคมจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ทำโปรเจกต์นู่นนี่นั่นอ้าวทุกวันนี้มันไม่ถึงขั้นนั้นแล้วเหรอ
อืม
เองที่เขาบอกที่เองหายไปเขาทำกันขนาดนั้นแล้ว ในวงการคนพิการไทยมันมีสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยสมาคมตาบอดหูหนวกสติปัญญาออทิสติก
อ่า อ่า อืม
แต่ละจังหวัดก็จะมีสมาคมชมรมเกิดขึ้นเพียบเลย
อืม
ไปอบรมไปสัมมนาทำโครงการ
ครับ
ตอนแรกผมคิดอะไรกูพูดตรงๆก็กูว่างๆไปกินข้าวฟรีนอนโรงแรมเล่นๆประชุมเสร็จเขาก็มี
อืม
เหล้าเลี้ยงคาราโอเกะสัมมนาคาราโอเกะ ก็ดีเหมือนกันเว้ยนอนโรงแรมฟรีกินเหล้าฟรีตังค์ก็ไม่ได้จ่าย
อืมอืม
อิ่มตังอิ่มจังตังอยู่ครบอะไรประมาณนั้นก็ไปกับเขา
อืม อืม อ่า
พอเริ่มไปแล้วเริ่มมองเห็นโอกาสเฮ้ยมันทำอย่างนี้ และสุดท้ายอาจารย์คนเดิมก็อาจารย์มนพ ที่มหาไถ่ก็มาชวน เฮ้ยไปเรียน SME ไหม การ ทักษะการเป็นผู้ประกอบการสำหรับคนพิการ
อืม
ก็เลยไปเรียนอ๋อที่เราทำทั้งหมดมันผิดหมดเลยจึงได้ความรู้ตรงนั้นมากลับออกมาเราก็เริ่มมาตั้งสมาคม
ไปจดสมาคม
จดสมาคม
ชื่อนี่คิดแล้วใช่ไหม
ชื่อ <laughs> มีคำถามมันมีที่มา
ชื่อ
เขาก็มีสมาคมแห่งประเทศไทยสมาคมจังหวัดสมาคมนั้นสมาคมนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
ผมก็ลองไปปรึกษาท่านนายกสมาคมแห่งประเทศไทยดู
อืม
บอกเอ๊ะเองก็ไปตั้งสมาคม ตำบลสิผมอ้าวผมเอาทำไมต้องให้ทำไมให้กูตั้งเล็กจังวะอะไรอย่างนี้ <laughs> ใช่ไหม
เออ
ผมก็เลยไปคุยกับเพื่อนคนหนึ่งท่านนายกชัยยาแห่งอุดรธานีเพื่อนกันเรียนมาแต่มาด้วยกัน
ครับ
มึงก็ตั้งภาคไปเลยสิ ปิ้งเลย
อืม
ไปตั้งภาค ไปจดนายทะเบียนบอกว่าเอ้ยคุณจะตั้ง ภาคไม่ได้
อืม
ผมถามเอาท่านแล้วหากตั้งภาคไม่ได้ทำไมก็ตั้งจังหวัดก็ต้องขอผู้ว่าตั้งชื่ออำเภอก็ต้องขอนายอำเภอ แล้วตั้งภาค ผมจะขอใคร หากไม่ให้ผมตั้งผมมาตั้งคนพิการเอเชีย
โอ้
หากไม่ตั้งอีกผมมาตั้งคนพิการโลก
โลกเลย
ผมจะขอใคร
เวอร์เลย
World Association of Disability
อืม
เอาขนาดนั้นเลยนะ
อืมใหญ่เลย
ใหญ่มากจึงเป็นที่มาของสมาคมคนพิการภาคตะวันออก
อืม
ชื่อมันทำให้มันแลดูมี เครดิต เป็นภาค
อืม อืม
แต่การที่เราไปทำโครงการจังหวัดนั้นจังหวัดนี้
เฉพาะภาคตะวันออก
ไม่ เราไปทั่วประเทศไทยหมด
อ๋อ
เราจะไปลาวอยู่แล้วเนี่ย
เออ
หลายคนก็ถามว่าเอ้าทำไมตะวันออกมาจังหวัด
อีสาน
ไม่อีสานมาเหนือมาใต้ได้
อืม
ผมก็ถามอ้าวพี่แล้ว บริษัทจักรวาลเครื่องจักรกลมันไปขายรถถังขายไปขายรถไถให้ต่างดาวปะล่ะ
อืม
จริงของมึงจบ
อืม
ประมาณนี้นี่คือที่มาแม่พี่เป็นคนแรกในคนสัมภาษณ์ผมที่ถามผมเรื่องชื่อของสมาคม
อืม เออ
นั่นแหละจึงเป็นที่แบบนี้
ทีนี้พอเป็นสมาคมปุ๊บแน่นอนละก็ต้องมีบุคลากรในสมาคม ก็มีพี่ณรงค์แหละเป็นนายก
ครับ
เรียงลงมาก็จะต้องมีรอง
มีรองนายกมี
มีเลขานุการ
เลขามีกรรมการอยู่ชุดหนึ่ง
อืม
แต่ตอนตั้งสมาคมแรกเริ่มเดิมทีเราตั้งสมาคมเป็นสมาคมเฉพาะกิจ
อืม
เราไม่ได้เป็นเครือข่ายของแห่งประเทศไทยเราไม่ได้ไปยุ่งกับเครือข่ายตำบลอะไรของเขาเลย
อืมอืม
เอาอยู่แต่เราตั้งมาเพื่ออาชีพ
อืม
ขอลอตเตอรี่พูดกันแบบตรงๆเลยนะครับตั้งขึ้นมาขอลอตเตอรี่ปรากฏว่าเขาหมดเขต
อืม
ให้ขอลอตเตอรี่3 มิถุนาสมาคมผมจดเสร็จ3 มิถุนาพอดี
เออแล้วมันขอได้ไหมล่ะ
ก็หนังสืออยู่ที่ผู้ว่า
อ้าว
ไปขอนายอำเภอว่า นายอำเภอครับนายทะเบียนปลัด
เออ
วันนี้เขาหมดเขตแล้ว
อืม
พี่ไปขอหนังสือให้ผมหน่อยผมจะเอาลอตเตอรี่วันนี้เลย
อืม อืม
พี่ไม่อยากไปรบกวนนาย พี่ไม่ช่วยเธอกันแล้วกันนะ จบ จึงไม่มีลอตเตอรี่สักใบตั้งแต่วันนั้นยันบัดนี้
คุณผู้ชมครับมาถึงตรงนี้นะครับก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าสมาคมนะครับภาคตะวันออกของเรานะครับก็ครอบคลุมไปทั่วประเทศไทยจักรวาลด้วยนะครับ <laughs> เราจะพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาในเบรกที่2ครับว่าสมาคมนี้แหละครับที่เราเกริ่นก่อนหน้านี้นะครับว่าได้เอื้อช่วยเหลือคนพิการคนปกตินะครับช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ
ลำบากยากเย็นเพียงใดมืดแค่ไหน ยังมีแสงไฟปลายทาง จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้ายังสดใส